Cheer Wondering with Cheer Wanderer.
มาตัดให้นี่ลุงซอนเอาอัน รากต้นสาบเสือ มาต้มให้กิน ในตำราซึ่งผมได้ทดลองแล้ว เขาว่าใบสาบเสือดอกสาบเสือลำต้น หากมันนี่ลุงซอนลกมาแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เผา เผาเสร็จแล้วก็ เอาไปดังต้ม ต้มแล้วให้กินผู้ชายที่อายุเอาใส่อีกก็ได้ใส่กินใส่ใส่หมดเลย ผู้ชายนี่ให้กินหลายๆเพราะว่า ผมได้ทดลองดูแล้วจากกั้นเนี้ยว่าอยากได้ได้ หน้าตาวัยรุ่นนะครับแต่สังขารนะมันแก่ได้ครับเอ้ย กั้นเนี้ยว่าอยากได้ได้เขาว่า ปรากฏว่าผมก็กินอันนี้แหละครับ
โอ้โห
โทษโทษโทษคุบไฟเนาะ ลุงซอนก็เลยเอามาต้มให้กินนี่นี่ ต้มบ่ล้มบ่เหือบ่มีเคียงมีอย่างแล้ว
ค้างไว้นี่ก็ได้
เอา จากนั้นมาหาติดดักเนาะ
ใส่บอกกระชาย
ลุงซอนใส่กระชายให้นำกระชายเนี่ยมันเป็นยาต้านโควิดโควิดสารพัดอย่างเลย นี่แหละมาตัดให้มันก็ได้ความรู้ความสุข ที่คุณดื่มได้ เดี๋ยวมันก็ติดเด้อเด้อใจเย็นๆลุงซอนน้ำมันปกติแต่น้ำมันสิท่วม ตลอดฮอดเดือนใดนี่ ต้านให้นี่
หมดผล
ประมาณต้น ตุลาพุ่นแหละเนาะ
หมดผลหมดผลกับ แห้งลง
มันเคยท่วมแบบนี้หลายเทื่อบ่ปีที่ผ่านมา
แบบเดียวกันนี่ละกายนี่
อ๋อแต่ว่าปีนี้ลดลงแล้วเนาะ เอา I love you ดูบ่ให้มันบ่ให้มันดันตกแหงปะได้ให้มันพอสำนี้ละ I love you
I love you.
อีกบาทหนึ่ง
I love you.
อีกบาทหนึ่ง
I love you.
เยี่ยมมากที่เคารพผมมาดูน้ำ ลุงซอนบอกว่าน้ำท่วม ฝายตัดให้ ก็เลยมาเบิงมาถึงแล้วลุงซอนบอกว่าเมื่อวานนี้ โตเพื่อนั่นติดอยู่ฝั่งนั้นน้ำขึ้นตรงสันฝายนะ ประมาณห้าสิบเซน มาไม่ได้น้ำมาแรงมาก ติดอยู่เกือบทุ่มว่ะ จะได้ข้ามมา วันนี้เรามาจอบดูเอาอาหารเอาขนม มาให้อีจอยปรากฏว่าเพิ่มแป๊บเดียวอีจอยท้องปุ้งเลย มันไปหาข่มขืนเขา แล้วก็เลยมานอนเล่นอยู่กับลุงซอนนี่แหละ ดูก่อนว่าวันนี้จะกลับหรือไม่กลับ ไม่แน่อาจจะนอนค้างคืนฟังเสียงฝนอยู่ในป่าตาดไฮนี่แหละ เอาใครอยากมาส่งข้าวก็มาเด้อ I love you I love you โอเค <laughs>
Cheer Wondering with Cheer Wanderer.